ระวังเด้อลูกระวังเด้อ แห้งแห้งอาจมาเก็บเอาของซอยพี่ดอนนะ โอ้ลมแห้งคากิลิ ผู้ใดว่างถอดขนซอยกันแน่ผู้ใดว่างถอดขนซอยกัน สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ ผมบอยศิริชัยครับรายงานสถานการณ์อยู่ วันนี้นะครับที่กีบหมูนะครับ แถวย่านนาว่านะครับกรุงเทพมหานครนะฮะ แสดงไปได้ประมาณ20 นาทีเนี่ยครับฝนตกหนัก แล้วก็มีลมแห้งพร้อมนะครับ ตอนนี้ลมเริ่มหยุดแต่ว่าฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าง กระเป๋าอย่าง กระเป๋าอาดอ่ะจากแล้วอันนี้ของไง ตอนนี้ฝนแห้งครับผม แล้วก็ลมมาแรงด้วยนะครับ ก็ต้องยกเลิกนะครับงานวันนี้ยกเลิกนะครับ เอาคีย์บอร์ดลงมาก่อนนาย เอามาเป่าใดบ่ เอามาเป่าบ่ลูก เออไปเอาขึ้นรถสัน เก็บขนกับกระบะออกมาก่อนอยู่ใต้เวทีอ่ะ สู้จ้าทุกคนครับจังสิล่ะครับพี่น้องแสดงกลางแจ้ง เนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่ลมแห้งอีหลี ลมพัดผ่ามัน เก็บอุปกรณ์มาคืนห้องชุดก่อน วันนี้ถอยนะครับยอมแพ้ มื้อนี้แพ้ครับผมแพ้ ธรรมชาติ ธรรมดาครับอยู่ใต้ฟ้ามันก็ต้องมีฝนยิ่งช่วงนี้จริงๆแล้วนะครับมันก็จะเป็นช่วงหน้าฟ้าไม่ฝนไม่ก็จะมีลมด้วยอากาศร้อนช่วงกลางวัน นะครับมื้อนี้อากาศร้อนแห้งอีหลี ยกเลิกนะครับวันนี้ยกเลิกครับแสดงต่อไม่ได้ครับผมซอยกดแชร์กดไลค์ประชาสัมพันธ์ซอยเนี่ยด้วยครับเพื่อพี่น้องแฟนคลับเฮา พี่น้องแฟนคลับเฮาผู้กำลังเดินทางส่งข่าวเพิ่นว่าบ่ต้องมานะครับเล่นบ่ได้ เก็บไปของ
กำลังทยอยเก็บค่ะ
บ่เป็นหยังดอกดีครับเราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเราเล่นไปคนก็ มาเบิ่งบ่ได้แม่นมาเบิ่งเองสิก็สิเปียกฝนกัน